วันนี้ก็จะมาแจกโปอีกแล้วนะเป็นโปูซาโดเหมือนเคยนะครับผมแล้วก็อันนี้โปแค่เงินกับเพชรนะผมเล่นมาแล้วนะสําหรับการเล่นก็คือเป็นโปรธรรมดาโปแค่เงินกับเพชรนะส่วนสายฟ้าเนี่ยถ้ามันหมดก็ต้องได้รอนะครับเหมือนเวอร์ชันจริงเลยเหมือนไม่ได้ลงมอดเลยถ้าใครอยากเล่นแบบโปแค่เงินกับเพชรก็สามารถเอาไปโหลดเล่นได้นะแต่ว่าลิงก์จะอยู่ในกลุ่มอีกทีนะ ซึ่งกลุ่มก็ยังไม่มีใครเข้าอยู่เดีย okay, วจะมาเล่นให้ดูนะว่ามันโปแค่นี้เสยๆนะมันไม่ได้มีอะไรมากและจะไม่เด้งแน่นอนจะไม่เด้งแน่นอนอส,สู้กันไปตอนแรกผมว่าจะเอาโปูที่แปลว,ว่าไฟฟ้าก็ไม่หมดแล้วก็ ปรเงินโปรเพชอันนี้แบบไฟฟ้าที่ใช้ในการเล่นนั้นมันหมดนะครับผมก็ต้องได้รอในตอนไลฟ์สดนะแต่ก็ผมก็ได้ไปโหลดโมชั่นหนึ่งม่อีกแล้วนะฮะแต่โมชันนั้นจะปรับได้จะมีเมนูปิดเปิดโปได้นะตัวนั้นจะโกงกว่าตัวนี้มากแต่ก็ไม่ได้โกงถึงขนาดต้องมีฝรั่งเทพเหมือนที่เจบที่ผ่านมานะ แต่ก็เล่นได้เล่นได้ดีเลยแต่ก็คุณว่าไงนะมันแบบเหมือนปรับความเร็วได้เลยแบบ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 เฟตเลย <c oughs> ก็ประมาณนี้นะเนี่ยครับก็เล่นแบบเพลินๆไปได้เลยนะถ้าไฟฟ้าหมดก็แค่ออกออกเกมแล้วก็รอมันรีให้มันตําให้ให้มันให้มันเต็มแล้วก็มาเล่นใหม่ <c oughs> อาจจะพูดผิดนิดโอเคก็ประมาณนี้นะมันก็ให้ทำออกิจกรรมอะไรของมันนี่หลยในการเล่นเริ่มเล่นตอนแรกนะมันก็ประมาณนี้นะโอเคมันให้โหลดแบบนี้ต้องโหลดนะโหลดให้สำเร็จไปที่14ขั้นนะในการดาวโหลดมันก็จะโหลดให้สำเร็จแล้วก็เราก็มาเล่นได้ปกติอย่าไปตกใจนะว่าให มันให้ดาวนโหลดอะไรต้องดาวโหลดนะถ้าไม่ดาวโหลดก็เล่นไม่ได้นะนี่ค,ครับหลังจากดาวนโหลดมาก็จะประมาณนี้เลยมันก็ไม่ได้ปลดล็อกอะไรมากนะเพราะว่ามันปลูแค่เงินกับเพชรน,นะมันไม่ได้ปลูสายฟ้าอะไรด้วยเนี่ยประมาณนี้เสําหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวเรียกว่าอยากทิ้งลิงก์ไว้ให้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันแต่กลุ่มก็ยังไม่ได้โพสต์ลง ยังไม่ได้โพส์อมอดเกมลงักเท่าไหร่น,นะเพราะว่าเก็บมอดเกมไวท้ที่ที่โน้ตแล้วก็ไม่ได้เอาลิงมาให้แต่ว่าจะเอาลิงลงในวันพรุ่งนี้นะพูดติดติดขัดนิดหน่อยนะขอโทษทีสำหรับสุดก็ประมาณนี้แหละเอ,อเล่นปูแค่นี้แหละปูเยอะเดียวมันมันจะเวอร์วางเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะปูเยอะเรียกว่า ลงมอดเยอะนะมีฝรังมันเทพเกินเลลดสี่ห0าพเกินไปก็เล่นไปประมาณนี้นะอยากเล่นก็โหลดเล่นได้ถ้าอยากโหลดก็เข้าไปที่กลุ่มอ่ะไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้แล้วเพราะว่าขี้เกียจทำลิงก์ขึ้นมานี่ก็ประ